สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ FC ทางช่องรัน พนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรัน พนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้สมาชิกและ FC ทุกท่านดวงเปิดรับโชคลาภนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็จะมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้เม็ดเดียวตัวเดียวพอ ถูกก็ถูก ถูกก็ได้เยอะ แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราก็ซื้อลอตเตอรี่ชุดเดียวถูกก็ได้เยอะไปเลยนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเราให้เป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ประกอบกับการตัดสินใจของท่านนะครับ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสูตรคำนวณนะครับ ตัวเลขที่ผมลงให้ในคลิปก็มีหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นที่อาจารย์ที่แม่นๆแนวทางดีๆนั้นที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิก ส่วนตัวเน้นโค้งสุดท้ายจะเป็นชุดของอาจารย์รัน พนมไพรชุดเดียวที่ผมคำนวณออกมาเองเลยนะครับ 16 กันยายน 68 นี้ อาจารย์รัน พนมไพรให้ชุดเดียวเม็ดเดียวหางเดียว เน้นโค้งสุดท้าย ก็เป็นแค่แนวทางครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางครับ มาดูกันนะครับว่า 16 กันยายน 68 ชุดของอาจารย์รัน พนมไพรชุดเดียวเป็นตัวไหนครับ นี่นะครับ ผมให้เน้นชุด 3 ตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 ให้ 378 ชุดเดียวนะครับ 378 ชุดเดียวหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ 378 หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวก็เป็น 05 เม็ดเดียวนะครับ 05 ตัวเดียว ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับบ่าย 3 โมง 45 วันนี้ขอให้เพื่อนสมาชิก FC ทางช่องได้ยินข่าวโชคดีกันไปนะครับ ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันนะครับ เพื่อนสมาชิก FC ทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆ ดวงเปิดรับโชคลาภกันทุกคนนะครับ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็ฝากเน้นโค้งสุดท้าย เน้นย้ำโค้งสุดท้ายไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ